สวัสดีครับผม TOP TaiChiSan และวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนจากห้องธีมสีดำให้กลายเป็นห้องธีมสีขาวแบบนี้ หรือว่าจะเป็นห้องธีมสีขาวแบบนี้ หรือว่าจะเป็นห้องแบบนี้ แล้วก็ของทุกอย่างที่ผมมานำมาใช้ในคลิปนี้ ก็อยู่ใต้ล่าง description นะครับ ก็ใครอยากได้อะไรก็ไปหากันเอานะ อยู่ข้างใต้ล่างคลิปแล้วไปหากันเลย เริ่มจากขั้นตอนแรกครับนำของทุกอย่างในห้องออกไปให้หมด วับ แล้วเราก็จะได้ห้องโล่งๆที่เหมาะกับการทำงานแล้วก็ไม่มีอะไรมาเกะกะสายตา หลังจากที่เราเคลียร์ของในห้องหมดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการแกะแผ่น Wallpaper เก่าทั้งหมด โอ้ยโคตรเหนียวเลยยัดแม่ หลังจากเราแกะแผ่น Wallpaper เก่าแล้วเนี่ย และนี่คือสิ่งที่ได้ครับ ถึงบอกไง เวลาติดแผ่น Wallpaper อ่ะ ให้ติดกันดีๆ เพราะเวลาแกะออกมาแล้วอ่ะ มันแก้ลำบากก็ดูสภาพห้องนี้เนี่ย โอ้โห อะไรกันวะเนี่ย เละชิบหาย หลังจากนั้นครับ ผมจะมาทำการเปลี่ยนกระเบื้องในห้องครับ หลังจากคลิปแรกที่ผมรีโนเวทห้องใหม่ ก็มีน้องๆหลายคนนะครับ ทักกันมาหรือว่าคอมเมนต์กันมานะครับว่าไอพี่เมื่อไหร่จะเปลี่ยนแผ่นกระเบื้องวะแม่งขัดตาชิบหายเลยว่ะ ซึ่งคลิปนี้ผมเปลี่ยนให้แล้วนะ แล้วก็กระเบื้องที่ผมจะเปลี่ยนนั่นคือกระเบื้องยางนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวเหมือนกัน แล้วก็กระเบื้องชิ้นนี้ไม่ต้องติดอะไรเลย แค่ลอกแผ่นออกแล้วติดทับกระเบื้องเก่าได้เลยครับ หลังจากนั้นครับก็นำกระเบื้องยางของเราเนี่ยมาทำการติดตั้งให้เรียบร้อยครับ และนี่ก็คือหน้าตาที่ผมได้ทำการเปลี่ยนแผ่นกระเบื้องแล้วนะครับ สีขาวถูกใจกันไหมล่ะพวกมึง ขั้นตอนต่อมาครับ เหมือนเดิมเลยครับ เราจะมาติดแผ่น Wallpaper 3 มิติกัน และรอบนี้ที่ผมจะมาติดนั้นก็คือเป็นสีขาวครับ เพราะว่าเราต้องการห้องที่เป็นสีขาวทั้งหมดครับ ก็ขอเตือนเหมือนเดิมครับ เวลาติด ติดกันดีๆ เพราะเวลามันแก้แล้วมันแก้ลำบากเข้าใจตรงกันนะ ว่ากันแล้วเราก็มาติดแผ่น Wallpaper กันเลยครับ และเมื่อเราติดเสร็จทั้งหมดแล้ว และนี่คือสิ่งที่ได้ครับ เป็นไง สีขาวสว่างตาถูกใจกันไหมล่ะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะนำยาแนวเนี่ยมาแนวตามร่องกระเบื้องยางครับ ไอ้ส่วนที่เราติดพาดเนี่ยมันจะดูเหมือนว่ากระเบื้องเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดครับ และผมก็ได้ทำการสั่งไฟ RGB มาใหม่ครับ ซึ่งไฟแบบนี้ต่างจากไฟแบบปกติผมใช้อยู่ครับ และเราก็มาทำการติดตั้งไฟกันเลยครับ แล้วเราพอติดตั้งไฟแล้วเนี่ยผมจะนำแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดครับ มาติดไว้ตรง มุมของผนังนะครับเพื่อที่เราจะได้ผนังเนี่ยที่แบบว่าซ่อนไฟแล้วก็ไฟจะไม่เป็นไข่ปลาแล้วฟิวเจอร์บอร์ดอันนี้เวลาโดนแสงไฟที่ลอดออกมาดูสวยมากๆเลยแหละครับ แล้วเมื่อเราติดตั้งเสร็จกันแล้วเนี่ยและนี่คือสิ่งที่ได้ครับจะเห็นว่ากำแพงเนี่ย ดูเหมือนว่าไม่มีไฟอยู่เลยแล้วก็ผมได้ทำการนำ แผ่นเวเปอร์ที่เหลือเนี่ยมาติดทับ ฟิวเจอร์บอร์ดอีกทีครับเพื่อที่มันจะได้กลายเป็นเนื้อเดียวกับผนังห้องครับ แล้วพอเราเปิดไฟเนี่ยและนี่คือหน้าตาที่ได้ครับเป็นไง บอกเลยว่าโคตรสวย หลังจากนั้นครับผมได้ทำการสั่งโต๊ะมาครับเพื่อที่จะเอาเปลี่ยนกับไอตัวเก่าฮะ แล้วโต๊ะที่ผมสั่งมาวันนี้เป็นโต๊ะของ IKEA ฮะความยาวประมาณ2เมตรฮะ ก็ลองไปหาดูกันได้นะในใต้ล่างคลิปเด้อ ว่าก็ว่าเถอะเรามาแกะกันเลยครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง อันนี้คือหน้าตาของมันฮะเป็นไงสีขาวสวยถูกใจปะล่ะ หลังจากนั้นครับแล้วก็มาเริ่มทำการประกอบโต๊ะคอมใหม่ของเรากันเลยฮะ จัดการใส่ขาเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับตามมุมของโต๊ะเลยครับ หลังจากนั้นก็ยกขึ้นมา เอ้ยโอ้ยต้องใช้ขาช่วยแล้ว โอเค ยกคนเดียวก็ลำบากเหมือนกันแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือหน้าตาหลังจากที่เราเอามาตั้งแล้วฮะเป็นไงสีขาว สวยเรียบเนียนแหมของ IKEA นี่สุดยอดจริงๆฮะโปรโมทให้เขาหน่อยไม่ใช่สปอนเซอร์นะอี หลังจากนั้นครับ เราก็มาทำการ เดินระบบไฟกันเลยฮะโดยการที่ผมจะทำการซ่อนสายไฟทั้งหมดเนี่ยแอบเอาไว้ฮะแล้วก็เอาไว้ใต้โต๊ะฮะเพื่อที่ จะทำให้ห้องของเราเนี่ย ไม่มีสายไฟระโยงระยางฮะ มันจะได้ดูแบบว่าสะอาดตาไม่รกและผมก็ทำการสั่งไฟโปรเจคเตอร์มาครับซึ่งเป็นไฟแบบออโรรานะแล้วก็มีแสงดวงดาวด้วยผมสั่งมาทั้งหมด2ตัวฮะไว้ติดตั้งซ้ายขวาแล้วก็ยิงแสงของ เจ้าตัวเนี้ยไว้หลังจอฮะซึ่งมันจะทำให้ดูว่าดูสวยมากๆเลยครับแล้วก็เราไปดูไฟกันครับว่ามันจะเป็นยังไงเอาไป และนี่ก็คือหน้าตาตอนเปิดใช้งานนะครับเป็นไง สวยไหมล่ะ แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ครับก็ ไปดูกันเอาเองนะบอกก็คงไม่หมดละคลิปเนี้ยจริงๆ <laughs> หลังจากนั้นครับนำของทุกอย่างฮะ ของคอมเราเนี่ย นำเข้ามาตั้งเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างฮะที่อยู่ในห้องตอนแรกฮะนำเข้ามากลับมาตั้งให้หมดครับ และแล้วมันก็เสร็จครับสำหรับห้องเกมเมอร์เซตสีขาวแบบนี้ หรือว่าใครจะปรับเป็นสีขาวแบบนี้ก็สวยเหมือนกันครับ หรือว่าจะเป็นไฟสองสีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีโนเวทห้อง EP 2 ฮะ ซึ่งเป็นธีมสีขาวแบบนี้ฮะ ซึ่งใครที่อยากทำตามนะครับ ก็ไปสามารถทำได้ หรือว่าใครอยากปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำได้เหมือนกันนะฮะ ส่วนของทั้งหมดตามที่บอกไปต้นคลิปครับ อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ ลองไปหาซื้อดูครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee และ Lazada นะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ส่วนใครยังไม่กดช่วยกดหน่อยนะ คลิป EP แรก 600,000 วิว คนติดตามน้อยมาก ขอร้องแหละช่วยกันหน่อยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ไปแล้วนะ ไปแล้วจ้า